เป็ดพวกพี่ทุกคนเด้อเป็ดเป็ดผู้นะมันจะจ่อย พาก็บ่เข้า เอาเสียนไปใส่พระธาตุให้มันเย็นก่อน
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนสบายดีตอนแลงๆเปิดคลิปมากะสะพันกันมาดังไฟต้มน้ำอาบทุกคน อุ้ยผมแม่นเคยเว้าเยอะทุกคนสีมาต้มน้ำโละเป็ดทุกคนสิเฮ็ดกินเป็ดที่จริงแล้วสะพันก็บ่ได้อาบน้ำตั้งแต่หนาวสองสามมื้อก่อนพุ่นทุกคนเลย เว้าไปเรื่อยๆสะพันกันเนาะอันนี้สิเป็นเป็ดเอ้ยทุกคนเลยสิมาเฮ็ดโคกินมื้อแลงทุกคนมื้อเว้นนี้สะพันไปโคหอยนะได้หอยสี่ห้าหน่วยนี่แหละทุกคนเลยก็เลย บ่มีแนวกินแลงก็เลยจับเป็ดมาเป็ดเฮากะคือว่าหลายอยู่ทุกคน
พี่เธอพี่เคยสังหารเธอ
เมนูที่เฮาสิเฮ็ดกะเฮ็ดเลือดตาทุกคนแล้วก็สิเอาไปโค่เอา ก่อนอื่นเฮากะสิมาปรุง เครื่องที่เฮาสิไปปาดเลือดให้เลือดตานะทุกคนมีน้ำดื่มและก็น้ำปลาทุกคน
หลังจากสังหารเรียบร้อยแล้วทุกคนเฮาก็สิมาเอาน้ำที่เฮาต้มไว้แล้วก็มาเทาะใส่เป็ดแล้วก็ สิมาลกหนสาวสุดาเพิ่นก็สิลกซอยโคเป็ดนะใช้เวลาหึงขนาดทุกคนซอบเฮาสิถอนหนมาแล้วก็จะได้ใช้เวลาเติบ
เฮ็ด เธอนี่สะพันบ่เอ้ยสะพันว่าไปนั่งอยู่โลดสะพันสิเฮ็ดให้กินเองว่ะเพราะว่าเป็ดก็เป็นเป็ดเอ้ยสะพันแล้วเนาะสะพันสิลงมือเฮ็ดเธอตอนสะพันเฮ็ดโคเป็ดนี่ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงนี่แหละทุกคนช่วงตอนแลงทุกคน
เป็น
ถ้าเบิ่งว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใดทุกคนมาติดตามรับชมนำกันต่อไปจักสิเป็นตากินหรือบ่แล้วเนาะ
นี่คือขวด มันขมมันนะ
หลดคนมันเร็ว
เอา
ลุกไปอีก อู้หัวร้อนนะ
เรียบร้อยทุกคน เป็ดกับ โมเมนต์สัตว์พี่ไปเลยทุกคนเลย
แม่
นี่ อีด้านยิ้มค่อยๆนะ นี่ เป็ดพวกพี่ทุกคนเด้อเป็ดเป็ดผู้นะมันจะจ่อย
แม่เห็นแต่เส้นเลือดเห็นคักเด้
จะนะคะเสียนเอาไปจี้เพชรโคอีแถวบ้านเขานะ ต้องได้จี้ทุกคนเลยจี้แล้วมันมันหอม หอมบจี้แบบ มันจะข้าวถูกอะ แถวในเมืองเขาเขาบริจี้เลย ถ้าคอยลาบจี้
โอ้เน่นั่นแหละ
เรียบร้อยทุกคน นี่ สีล้างสีมาเฮ็ดโคบัดนี้นะเป็ดกับบ่ลงหดแล้วผับบ่พี่ทุกคนเลย เป็ดผู้มันมันจะจ้อย
ชอบอะไรสุด
เหี้ยเหี้ย ไอ้ดาวมอมาฮอดอีลาคนงาม ยำอยี่ไซเพราะว่าเนาะอีลาเนาะ ยำอยี่ไซแล้วว่าโมนนำ เราจะกินเป็ดนะ ล้างก้อนล้างทำความสะอาด
ช่องยังแบ๊ก แบ๊กยังบอย เธอไม่กินแต่ผู้ชาย แบ๊บอย
เอาอีแล่ไก่นะ ไก่มาซออีแล้ว เออ ช่าง แล้วอะไร นี่หมูเฮ็ดอันนี้นะ
เอ็ดเป็ดบ่
เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็ดได้
เป็นไง
อืมเยอะบ่
นี่เป็ดจ้านี่เป็ดใจ โอ้โหแม่จะเป็ดหน่อย
เยอะบ่เยอะบ่
อย่าได้ วัน วัน วันลงก็วัน
หืม
ลงก็วัน
มาเบิ่งอยู่พี่
ลงก็วิ่
พี่มา
นี่ หยุดวัน หยุดหยุดเอ็ดเพื่อนน่ะ
อย่าเฮ็ดละมันตกนะให้มาพี่
เอ็ดวัน
อืม
กิน
ทั้งหมาทั้งไก่
เฮาเฮ็ดโคเรียบร้อยทุกคนนะ อันนี้เฮาสิเอาไปโคทุกคน ไปอบ อันนี้น่ะสะพันแยกซีนมันมาแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่เลือด เอาสีมาตัดตอนก่อน ตัดตอนโคก่อน พาก็บ่เข้า ตีนทุบ มีดก็บ่เยอะห้าว ยังตะเวนจะอยู่ตรงดินแล้วทุกคนเลย ใช้เวลาเฮ็ดโคเป็ด ลงขนบางท่านก็กินเวลาไปหลายเติบ เชะ เชะ เฮา จักจะโมงแล้วสิได้กิน เฮาสิมาตำเครื่องเฮ็ดอบทุกคน สะพันใส่กระเทียมแล้วก็มะเขือแล้วก็ซอยหัวสิไข่ใส่แล้วก็น้ำตาลเกลือแป้งนัวทุกคนนะคะเนาะ มาตำ นี่
อาจจะปั้น
ตัดตอนเรียบร้อย ตัวซีนนะเฮาสิใส่เลือดก็ได้หลายเติบทุกคนเลย นะ ใส่พร้อมไตพร้อม
ว้าวแต่ย่านคัก เนียนฟ้านี่ เป็นอันนี้
ยันที่มือนะ
มามาหม้อ มาหม้อหม้อ ขวด ว้าว ขั้นตอนนี้นะได้ขล่นบ่ยาได้ยันไฟไหม้ สะพันว่าสิโค่นอันนั้นก่อนค่ะ บ่ได้ทุกคน มองมันงดเลย อืม
พร้อมเลยที่แม่เลยว่า จะแก้วเอิญบอก
ใส่หมด สิมาโคตัวใส่เลือดทุกคนนี่ สะพันนะใส่กระเทียมกับอันเต็งโน่ เปลี่ยนเตาแล้วทุกคนเลย เอาอัน ยนึ่งข้าวพร้อมแล้วก็เลยอัน ปรุงหม้ออันสิโคซีนนะมาใส่นี่ หม้ออันต้มเฮาละปรุงลงก่อนละ จนมืดนะทุกคน <laughs> ป่านนี้ยังไม่ได้กิน โอ้ยนะ บอบบี้สบายดีกล้องบอบบี้
บายดีจ้า
นางนางนี่นางบอกพี่ บอบบี้มาเชื่อเนี่ยสบายดีกล้องบอบบี้เขาถามหาอีได้
น่ะ มาแต่ลิ้น
ลิ้นเลิกท้องเพจมาแล้วคนจะไปลิ้น สองเบอร์ถ่ายคลิปมาทำพันมา เพิ่นไปของเพจทุกคน มาท้องเพจแล้วกัน ไปหาลิ้นหาตีบันลิ้นว้าวทุกคน เป็นตะเลินนะบอบบี้ เพจเก่งอยู่บ่ได้ที่เพิ่นว่า
ได้ที่โจก
ได้ก็ได้ที่โจ๊ก เคยสุกอ่ะ จะเฮ็ดให้มันสุกๆคักๆ สะพันเฮ็ดเลยบ่เป็นทุกคนเลยกล้ามแล้ว ได้เอาอันโฮจิไข่มาตีเอา ว่าจะให้เลือดตายเป็นเลือดเลือดแปลงแบบนี้นะ เอาเทียนไปใส่พระธาตุให้มันเย็นก่อน ใส่สองอันเนาะอีล่ะ อืม สองอันทุกคนเลย แล้วเรียบร้อยทุกคนเลิศนะสะพันไว้ถ่ายนะเบิ่งซ้ำตอนเฮ็ดนะลักอายทุกคนเฮ็ดบ่เป็นเลือดเป็นก้อนตั้งแต่อันนั้นพูตั้งแต่ทันได้เฮ็ดทุกคน แล้วแล้วสะพันจีมาเฮ้อเบิ่ง นะ แล้วก็ บ่เป็นซ้ำทุกคนเลย บ่เป็นซ้ำ ไปมาเบิ่งกันต้มทุกคน มื้อนี้เลขเล่าอ้อทุกคนเลยเอื้อยจะพันขายเลขเลยแบบ มีลูกค้าหลายๆเนี่ยทุกคน นะ ต้มเฮาก็ โคเนาะ น้ำจนแห้งลงหลายทุกคนตอนนั้นน้ำอยู่พี่ แห้งลง สะพานวาเทียนพาหลานกินก่อนทุกคน ที่มาปรุงก่อน จะแซ่บขนาด อืม
นี่ ร้อนๆเลย
ว้าว
แม่ เยอะแม่บอก
ไก่เยอะ โหแบบ อบๆแต่แซ่บ
ว้าวกินได้เด้อ
<laughs> มาทุกคน ซีมเบิ่งอันนี้ก่อน สะพันนั้น เออสะพันซีมมาพอดีแล้ว อืมอยากกินบ่เลิศอันเลิศตานะ ฮะ กินได้ทุกคนเลย สะพันเธอกี่กินนี่ ติดใจเลยดิ อืม บาร์บี้ซื้อ บ่ได้เลิกแนวกินทุกคนเลยซ้ำควาย เข้ากันฮ้อนเลย
เชอะ เฮาก็เตะเอาหมาไปเนาะ
กลับมาคน
เขาก็เตะมันเถอะมันมีพร้อม
ยกโป๊แล้ว ฝีมือตัวเอง
พัดของข้าวมันลึก หายาก็มากิน
มันเด้อกินข้าวน้ำสัมพันธ์คน
เอออีลาก็กินมาลูก ว่ากินนะ
มามาแม่สะพันกินละอยู่เฮิรนกับห้าตัวนึงละปิ้ง
อืม
ปิ้งเอา
เยอะ อย่าไอ้นั้นมันหักได้
สะพันก็กินได้เลือดกัน
เอาไปได้เลย
บีบมะนาวใส่จักหน่อย
แกจะเฮ็ดอันนี้เนี่ย ได้
เชิญน่ะ
เจอบ่
รู้เสื้อบ่เจอ
สูตรอยู่เว้งบ่ซื้อ
ปั่นแต่มะนาวบีบมะนาว ไปอ้วน กินงานไปย่าง
สภาพเขาบ่ซื้อเขาโพด
เสื้อขอ
เราเอิกไป
เปล่า
เปล่าบ่ซื้อก็บ่ซื้อซื้อซื้อตามเขาโพด
ข่าวต้องเป็นพันธุ์
ได้ให้กูเบ่ง
มันต้องผมอ่ะ
บ่ได้ รักการมันน่ะบ่มีผู้ปะ เขาโพดเคยของเขา เคยเคยเคยแล้ว เอาไปเขาหล่น